สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  <coughs> สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสมหัศจรรย์ วันพฤหัสแห่งความสุข ความสมหวังความมั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับครูแอนนี่แม่มดเทรดเดอร์นะคะ วันนี้เราก็นะมานะคะ พบกันอีกแล้วกับการพยากรณ์ทิศทางกราฟในตลาด Forex นะคะ และก็กราฟทองคำนะคะ กราฟหุ้นต่างๆ แล้วก็ กราฟนะคะ คู่เงินเนาะ ลงมาแล้วนะคะ กราฟลงมาแล้ว มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกับมหัศจรรย์ อาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะ อาชีพเทรดเดอร์อยู่ที่ไหนก็สามารถทำกำไรได้นะคะ ขอให้เรามีความรู้เนาะ มีการศึกษาที่ดีพอนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีต้นทุนที่จะทำกำไรในตลาด Forex นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนขอไปปิดกำไรแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> วันนี้นะคะทุกคนค่ะ วันพฤหัสที่ 21 นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ อีกไม่กี่วันเนาะ อีกประมาณ 10 กว่าวันนะคะ สิงหาคมอีก 10 วันก็สิ้นเดือน สิงหาคมนะคะ เข้าสู่กันยาแล้วนะคะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะ อีก 4 เดือนกว่าๆก็ หมดปี 2025 แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงจะมีความสุขเนาะ คงจะสำเร็จนะคะ กับ กี่เดือนเอ่ย 8 เดือนใช่ไหม จะ 8 เดือนเนาะ กับเป้าหมายการทำกำไรนะคะ เป้าหมายชีวิตเนาะ การที่เราจะนะคะใช้คำว่าฉันมีความสำเร็จในชีวิตของฉันได้นะคะ เราจำเป็นต้องมีเป้าหมายนะคะ ที่ชัดเจน เราก็จะสามารถเนาะ บอกตัวเองว่าฉันสำเร็จนะคะ ในชีวิตของฉันได้เนาะ เช่นเดียวกันค่ะทุกคนค่ะ กับมหัศจรรย์อาชีพนะคะ การเป็นเทรดเดอร์เนาะ สำคัญที่สุด นะคะ เราจำเป็นต้องมีเป้าหมายเช่นกันค่ะทุกคน วิ่งไปลูกวิ่งไปวิ่งไป สำคัญที่สุดนะคะก็คือการที่เราต้องมีเป้าหมายนะคะการที่จะเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ได้นะคะจำเป็นต้องมีเป้าหมายว่าอ๋อวันนี้นะคะ เราอยากจะเป็นเทรดเดอร์นะ เป้าหมายของเรานะคะมาเป็นเทรดเดอร์เพื่ออะไรเนาะ เพื่อนะคะสร้างรายได้เพื่อนะคะ มาเรียนรู้นะคะ หาเป็นรายได้เสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลัก นะคะก็ได้ทั้งนั้นเพราะว่าอาชีพการเป็นเทรดเดอร์เนาะสามารถที่จะลงทุนทำกำไรได้นะคะวันจันทร์ถึงศุกร์ 24 ชั่วโมง ไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลานะคะตลาดเปิดเวลาตี 5ถึงตี 4ที่เมืองไทยบ้านเราเลยทีเดียวนะคะ อยู่มุมไหนบนโลกนี้ขอให้มีอุปกรณ์นะคะที่มีอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะแล็ปท็อป iPad เนาะคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็สามารถที่จะเชื่อมพอร์ตเนาะ กับโบรกเกอร์นะคะที่เราสมัครแล้วก็สามารถเทรดทำกำไรได้ในตลาด Forex ค่ะทุกคนค่ะอ่ะมาค่ะ กราฟกำลังวิ่งลงมาเลยนะคะ มาค่ะวันนี้วิเคราะห์กราฟทองคำกันนะคะกับแม่มดTrader เนาะวันนี้นะคะตลาดเปิดขึ้นมาเนาะ ทำ DXY นะคะ DXY เนาะทำ High ไว้ที่ 98.310 เนาะดีดตัวขึ้นมาทำ Low ไว้ที่ 98.038 นะคะทองคำเนาะทำ High ไว้ที่ 3,351 ทำ Low ไว้ที่ 3,334.4 NASDAQ นะคะหุ้นเนาะทำ High ไว้ที่ 23,800 23,289.9 ทำ Low ไว้ที่ 23,188.5 นะคะ US 30 นะคะทำ High ไว้ที่ 44,950 นะคะทำ Low ไว้ที่ 44,720 นะคะ S&P 500 เนาะทำ High ไว้ที่ 6,399.6 ทำ Low ไว้ที่ 6,375.9 Euro USD นะคะทำ High ไว้ที่ 1.16604 นะคะทำ Low ไว้ที่ 1.16227 ยังทรงๆตัวอยู่นะคะ GU นะคะทำ High ไว้ที่ 1.34804 นะทำ Low ที่ 1.34326 นะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ Euro ออสเตรเลียทำ High ไว้ที่ 1.81546 ทำ Low ไว้ที่ 1.80926 นะคะ แล้วก็นะคะ EJ นะคะ EJ ทำ High ไว้ที่ 172.232 ทำ Low ไว้ที่ 198.97 นะคะ ทองคำลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน ส่วนนะคะ GJ เนาะทำ High ไว้ที่ 199.16 นะคะทำ Low ไว้ที่ 198.067 นะคะ คู่เงินเนาะเราก็รอนะคะย้อนกลับขึ้น sell ได้โดยเฉพาะ EJ GJ เนาะส่วน UJ นะคะUJ เนาะทำ High ไว้ที่ 147.841 ทำ Low ไว้ที่ 117.224 นะคะ รอย่อขึ้นไปอีกหน่อยแล้วก็ sell ลงมาได้เนาะ UCAD นะคะ UCAD ทำ High ไว้ที่ 1.38830 ทำ Low ไว้ที่ 1.38638 เนาะ U ฟรังนะคะทำ High ไว้ที่ 0.80625 ทำ Low ไว้ที่ 0.80288 นะคะก็ รอยอด sell นะคะ ส่วนออสเตรเลีย USD นะคะออสเตรเลีย USD นะคะออสเตรเลีย USD เนาะทำ High 0.64345 นะคะทำ Low ไว้ที่ 0.64121 โอ้ไม่น้ำมันชนฟิลแล้วพลุด ส่วนนิวซีแลนด์นะคะนิวซีแลนด์ USD ทำ High ไว้ที่ 0.58303 ทำ Low ที่ 0.58094 นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะน้ำมันขึ้นนะคะ ทำ High นะคะเบรนท์ทำ High ที่ 67.814 ทำ Low ไว้ที่ 67.102 นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะน้ำมันเท็กซัส ทำ High ไว้ที่ 64.276 นะคะทำ Low ไว้ที่ 63.580 โอ้ไม่น้ำมันชนฟิวแล้วปลุด
15.
Ja, nehmen Sie.
Wieso denn?
แล้วก็บิตคอยนะคะร่วงต่อนะคะ ทำ High ไว้ที่ 114,807 ทำ Low ไว้ที่ 113,215 นะคะ รอย่อแล้วก็ buy นะคะบิตคอยเนาะ มาดูทองคำกันนะคะ ทองคำนะคะวันนี้นะคะ โอ้น้องลงมาแล้วนะคะ มาดูนะคะ แท่ง day นะคะ แท่ง day วันนี้เนาะ เพิ่งกลับตัวเป็นแท่งแดงลงมานะคะ จาก 3,352 นะคะ ตอนนี้ 3,329 นะทุกคน นะคะ แท่ง day เป็นแท่งแดง H4 ก็เป็นแท่งแดงแรงและแรงนะคะ H1 นะคะก็เป็นแท่งแดงนะคะ เมื่อกี้สักครู่น้องร่วงลงมานะคะ ตอนที่ครูกำลังวิเคราะห์ให้นี่เองเนาะ M15 นะคะ M30 M15 เนาะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เมื่อวานตลาดปิดที่ประมาณ 3,300 นะคะ 47 เนาะ หลังจากตลาดเปิดขึ้นมานะคะ ก็ดีดขึ้นไปที่ 3,352 นะคะ แล้วก็ร่วงลงมานะคะ <coughs> ร่วงลงมานะคะ มาพักตัวอยู่ที่ 3,300 นะคะ 40 เนาะ แล้วเมื่อสักครู่นะคะ น้องก็ ไล่ลงมานะคะที่ 3,328 นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> จะ sell หรือ buy ดีนะคะ ทุกคน sell นะคะ วันนี้ sell นะคะ sell เนาะทำไมถึง sell เอ่ยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปตรงนี้ก่อนนะคะ ไปตรงนี้ก่อนนะ ไปดูตารางนะคะ Forex Factory กันนะคะForex Factory นะคะ เป็นไงเอ่ย วันนี้วันพฤหัสนะคะ ช่วงเช้ามีข่าวเงินยูโรแล้วก็ GBP เนาะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ วันนี้มีข่าว unemployment claim นะคะ การขอสวัสดิการคนว่างงานจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ พิลลี่นะคะ พิลลี่นะคะ พิลลี่ Fed Manufacturing Index นะคะ แล้วก็ Fed นะคะ Manufacturing PMI เนาะ แล้วก็ Fed Service PMI ต่อด้วย Exit Home Sale นะคะ <coughs> นี่คือข่าวสำคัญเนาะ เราต้องไปดูนะคะ ช่วง หลังข่าวนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็วันนี้นะคะ มีประชุมสำคัญก็คือ Jackson Hole นะคะ Symposium นะคะทุกคน แล้วข่าวนอกนะคะ ข่าวบ้านเมืองเรามีอะไรบ้าง วันนี้ครูแอนนะคะ เสียงเอื่อยๆนิดนึงเนาะ <coughs> มีอาการเหนื่อยๆนิดนึงเนาะเนื่องจากวันนี้อากาศนะคะ อากาศเรียกว่าอากาศหนาวๆมันเลยทำให้ คนเหนื่อยแล้วก็ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนนะคะ อ่ะ ก็มีข่าวนะคะความไม่สงบเนาะที่ปาเลสไตน์นะคะกับหมู่เกาะกาซานะคะ เรากลับไปที่กราฟกันนะคะวันนี้เนาะถามว่าเทรดหน้าไหนดีคะ จริงๆนะคะ หน้า sell นะคะทุกคน sell ที่ไหนดีคะ sell ที่เดิมค่ะ 3,340 นะคะเหมือนเดิมเลยที่ครูทำให้เมื่อวาน 3,300 นะคะทุกคน 3,335 นะคะถึง 45 ขึ้นไปนะคะก็คือ แนวต้านเดิมเนาะ แล้วถามว่าตอนนี้ buy ขึ้นไปได้ไหมคะ buy ได้แต่อันตรายนะคะเรารอเนาะรอแผนรอกราฟย่อขึ้นไปนะคะช่วง ข่าวเนาะ เราค่อย sell มาดีกว่านะคะส่วนจะ buy นะคะ buy ตรงไหนเอ่ยนะคะ รอไป buy ที่ประมาณ 3,300 นะคะ 15 ถึง 3,310 ดีกว่านะคะ แต่ถ้าจะ buy ตอนนี้นะคะ ก็สามารถ buy short ได้สั้นๆนะคะแต่เราจะได้กำไรแค่ประมาณ 500 นะคะถึง 1,000 จุดเนาะก่อนข่าวออกอีก 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะกราฟอาจจะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ 3,336 แล้วเราค่อย sell ลงมาดีกว่านะคะทุกคนเนาะสำหรับนะคะคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วทำไม buy แล้ว sell ล่ะคะคุณครูแอนนี่ เราจะ sell นะคะเพราะว่ากราฟเนาะเป็น downtrend เป็น downtrend นะคะเป็นเทรนขาลงเนาะที่น้องดีดขึ้นมานะคะก็เพราะว่านะคะเมื่อวานมีข่าวเนาะข่าวFOMC meeting minutes แล้วก็นะคะมีข่าวความไม่สงบเนาะจากอิสราเอลทำให้กราฟพุ่งขึ้นมานะคะ 4,000 จุดเลยทีเดียว ส่วนถ้าดูจาก Time Frame M15 นะคะถ้าดูตาม Technical เนาะเส้น MACD นะคะ ตัดลงมาที่เส้น <coughs> ศูนย์เรียบร้อยนะคะ Stochastic ต่ำกว่า 70 นะคะ แต่ยังไม่ถึง 30 เนาะ แสดงว่านะคะสามารถลงไปอีกได้ประมาณ นะคะลงไปอีกกว่าจะไปถึงประมาณเส้น 20 ก็ใช้เวลาอยู่นะคะ ส่วน M30 นะคะ MACD เพิ่งตัดเนาะ Stochastic นะคะ จากนะคะลงไปใต้ศูนย์ย้อนกลับขึ้นมานะคะ ส่วน H1 นะคะ H1 เนาะ เส้นนะคะ MACD เนาะกำลังเลื่อนกลับลงมานะคะ ที่มาชนที่ประมาณที่ 70 นะคะ เส้น 70 RSI นะคะ RSI เนาะ ก็อยู่นะคะ ประมาณ ใกล้ๆจะถึง 30 นะคะ แสดงว่ามีแรง sell เข้ามานะคะทุกคน ต้องมีแรง sell อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า แท่ง H1 นะคะ แดงเปรี้ยดเลยนะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราจะ sell นะคะ มาค่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากที่จะเรียนรู้ฝึกฝนการเป็นเทรดเดอร์ก็สามารถทักครูแอนนี่แม่มดTrader มาได้นะคะ หรือว่า เขียน #แม่มดTrader นะคะ เรามีโค้ชมีครูเนาะจาก MTM The Professional Academy of Trader นะคะ พร้อมส่งต่อความรู้แล้วก็ประสบการณ์การเป็นอาชีพเทรดเดอร์ในตลาด Forex ให้ทุกๆคนได้สำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเรามาเปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรากับ มหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์กับแม่มดเทรดเดอร์กันนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ครูแอนนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย